สวัสดีครับพี่น้อง YouTube ของผมทุกคนทุกท่านนะครับมื้อนี้ เพิ่น มาเอาพอซ้ำเนาะ ไม้ยางมื้อนี้เดี๋ยวผมสิพาเบิ่งนะครับ แบบว่าผมเพาะไว้หลายอยู่ครับประมาณ10,000กว่าต้นนะครับรวมแล้วมีหลายพันไม้นะครับ ที่มียางนามีขี้เหล็กมีไอ้พะยอมมีจาน สะเดา ไอ้ นี่มะค่าโมง แต่ตอนนี้ผมมีให้เบิ่ง เฉพาะยางนากับไปแถวนี้ก่อนครับเพราะว่าผมเฮ็ดไป หลายอยู่ครับ นี่ต้นนี้เพิ่นก็มาเอาไปปลูกนะครับพี่น้อง อันนี้ มื้อนี้เพิ่นก็สิมาขนเอา200เบ้านะครับคือยาง หน้านะครับ นี่แหละ เพิ่นกำลัง <laughs> เลือกเอาอยู่ให้เพิ่นเลือกเอาตามสบายใจเลยครับ เพราะว่านี่แหละ ตาประมวลเฮ็ดไว้เพาะไว้ครับนี่แหละ เฮ็ดไว้ ฝั่งนี้ก็เป็นสะเดานะครับ พี่น้องสะเดา เดี๋ยวครับสะเดา เนี่ยตาประมวลเฮ็ดไว้ หลายสิ่งหลายหลายหลายอย่างเนาะตาประมวลเฮ็ดถิ่มไว้นะครับเพราะว่าเพื่อรองรับเพื่อพี่น้องสิได้เอาไปปลูกไปฝังนี่แหละครับ คือตอนนี้เพิ่นกำลังขน ยางนาอันนี้เป็นสะเดาอยู่ครับ สะเดาเนาะพี่น้อง อันนี้เป็นต้นจ้านนะครับ จ้านนี่ก็อยู่ประมาณ200เบาผมเฮ็ดไว้นะครับ พี่น้อง อันนี้ ปลาหกได้ครับอันนี้ก็เป็น พะยอมนะครับ พะยอมผมก็เพาะไว้ครับตอนนี้ ก็ ปลูกได้แล้วนะครับต้นเขาจะใหญ่นะครับ แต่ว่าพะยอมมันจะช้านิดหนึ่งนะครับนี่แหละ ผมก็ทำไว้นะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ ตอนนี้เดี๋ยวประมาณ7 โมงแล้วครับผมก็ยีผ้าพี่น้องเบิ้งนี่ครับ ตอนนี้เพิ่นกำลังเลือกอยู่ กำลังเลือกเลย ต้นยางอยู่ครับเพิ่นให้เพิ่นคัดเอาแต่ที่จริงก็ รอใต้แล้วครับแต่ช่วงนี้ถ้าเอาไปปลูกก็ปลูกได้นะครับ ปลูกไว้เพราะว่ารอผลรอบสุดท้ายนะครับ อันนี้เพิ่นก็ได้ <laughs> เตรียมกระบะมาใส่เองนะครับพี่น้อง เพิ่นก็เตรียมกระบะมาใส่เองนะครับ ตัวนี้ นี่แหละ สวยๆนะครับว่ามันหันเด้ สวยมากครับยางนานะครับพี่น้องถ้าสนใจก็ทักมานะครับก็มีหลายอย่างอยู่ครับ มะค่าโมงก็อยู่ฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาผ้าเดินไปดูนะครับ ผ้าโม่งนะครับพี่น้อง อันนี้ ตาประมวลก็ได้ปลูกอันนี้ฝรั่งนะครับอันนี้ทางเดินนะครับมาสวนผมนะครับ อันนี้ ก็ป้ายนะครับ ป้ายสวนลุงประมวลเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ อันนี้ผมจะพาเดินมาเบิง ไม้นะครับ ตอนนี้เพิ่น กำลังเลือกอยู่ผมอีพาเดินมาเบิ่งบึดหนึ่งนะครับ เพื่อเป็น อันนี้ผมเพราะว่าผมเคยลง YouTube ไป ครั้งหนึ่งแล้วเนาะพี่น้องก็คือนี่อันนี้ก็ เป็นมะขามป้อมเป็น มะตูมเป็น ผักอีลำนะครับอันนี้พะยูงนะครับพี่น้อง ฝั่งโน้นก็เป็นมะค่าโมงนะครับ อันนี้ก็เป็น ไอ้ มะเกลือนะครับพี่น้อง อันนี้พันซาดนะครับต้นพันซาดนะครับพี่น้อง อันนี้ผมก็เพาะไว้อยู่ครับ อันนี้มะค่าโมงนะครับ มะค่าโมงอยู่ประมาณ 1,300 นะครับ 1,300 1,200 1,300 นี่นะครับผมตอนนี้เพราะว่าผมเช็คไปตั้งแต่2 เดือนที่แล้วนะครับตอนนี้นะครับ นี่แล้วพี่น้อง ถ้าประมวลก็ทำไว้ตอนนี้ครับ อันนี้พะยูงใหญ่แล้วนะครับต้นใหญ่ นะครับพี่น้อง ก็ หลายอย่างอยู่ครับพี่น้องอันนี้เดี๋ยวรอเพิ่น ขนยางนาออกมาก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้เพิ่นมาขนเอาละ200เบานะครับ เพราะยางนาผมเพาะไว้เพราะมันใต้หลายนะครับ ช่วง เฮ็ดเอาบ่ทันนำครับพี่น้องก็เลยอยู่ประมาณ 2,000 กว่าเบ้านะครับ 2,000 กว่า อันนี้ ช่วงนี้แดด ร้อนจี <laughs> ก็ บ่ถึงกับร้อนนะครับกำลังเย็นสบายหน่อยหนึงเนาะครับ <laughs> เพราะว่า สายๆนะครับพี่น้องอันนี้ผมจะพาเดินมาเนาะครับพี่น้องก็ จะว่าด้วยครับเพราะว่า อันนี้ผมเฮ็ดไว้เป็นจุดๆเนี่ยแต่อันนี้เป็นจุดรวมนะครับพี่น้อง เป็นจุดรวมนะครับพี่น้อง อันนี้จะเยอะ เยอะนะครับตัวนี้ประมาณหมื่นกว่าเบ้ารวมแล้ว ก็ มี สำสามีขี้เหล็กมีแคนา แล้วก็ จะมี ยาง อยู่ฝั่งนี้นะครับแล้วก็มี พะยอมแล้วก็สะเดา แล้วก็จานนะครับ อันนี้ เพิ่นกำลังขนอยู่ครับต้น เอาพี่น้อง ผมจะให้ดูพ่อเก่าๆเนาะพี่น้องเนาะผมก็ เนี่ยถือกล่องอยู่ พี่น้อง นี่แหละ เพิ่นกำลังเลือกอยู่ เดี๋ยวผมจะพาไปดูขี้เหล็กสักนิดหนึ่งเนาะ เข่างามครับกำลังออกหลายครับออกรวง กำลังออกรวงเยอะเลยครับเป็นข้าวมะลิใหญ่ นะครับ ตอนนี้ อันนี้ขี้เหล็ก ครับ ขี้เหล็กนี่สูงแล้วครับแต่ว่า ผมตัด รากไว้แล้วครั้งหนึ่งแล้วผมก็เดี๋ยวรอจักหน่อยเนี่ยผมก็จะตัดอีก แต่ว่ามาเอาถ้าพี่น้องอยากได้ก็ มาเอาได้อยู่ครับต้น เนาะ ส่วน สำสานะครับสำสาก็ ใหญ่คือกันครับ อันนี้ท่อนไม้ท่อนนะครับ อันนี้สำสานะครับพี่น้อง สำสา ต้นเขาจะสูงมากเลยครับสำสานี่ครับอันนี้แค่หน้านี่ก็เป็นไม้ล้อมเหมือนกัน อันนี้สำสานะครับใบเขาจะมีประโยชน์มากๆเลยครับนี่แหละ ต้นสูงครับ อันนี้ก็เจ็บถมหัวผมแล้วครับ พี่น้องผม ซ้ำไว้โอ้นี่ครับ นี่แหละพี่น้อง แดดซองได้แล้วครับพี่น้องเด้อ แดดซองนะครับพี่น้อง นี่แหละ อันนี้ที่สวนลุงประมวลนะครับถ้าใครสนใจก็ ทักมาครับแล้วก็มา ขนเองนะครับพี่น้อง ผมบ่ได้มี รถขนไปให้ถ้าอยากได้นะครับ ตรงนี้นะครับผมเปิดจำหน่าย แล้วครับถ้าใครสนใจก็ โทรมาได้ครับนี่ ผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับ 0807224470 นะครับ ย้ำนะครับ 0807224470 นะครับพี่น้อง ถ้าใครสนใจก็ทักมา ใต้คลิปเลยก็ได้นะครับพี่น้อง หรือว่าเดี๋ยวผมจะทิ้งคลิปไว้ให้หรือทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นกำลัง เลือกพันไม้อยู่นะครับพี่น้อง อันนี้เป็นไม้ยาง นี่ครับ นี่แหละตาประมวลก็ เฮ็ดไว้นะครับแบบ ก็แก้ไว้ตัวนี้นะครับถ้าใครสนใจนะครับ อันนี้ พะยอมก็ ใหญ่แล้วพอปลูกแล้วครับ ใส่เสเห็ดแล้วครับ เห็ดรวมนะครับพี่น้องเนาะเห็ดรวมนี่แหละทำไว้แต่ว่ามันจะโตช้านิดหนึ่งนะครับพะยอมนะครับ แต่ถ้าเราไป เอาไปปลูกไปอะไรเราก็รักษาสักนิดนึงครับปีสองปีก็มองเห็นแล้วครับ นี่แหละสำคัญเอาไปปลูกแล้วก็บ่สนใจครับ บ่มีประโยชน์มันหยังนะครับ ต้องสนใจเขานิดหนึ่งไม้ป่าก็จริงแต่เราก็ต้องสนใจนิดหนึ่งนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ พี่น้องเนาะ ก็ขอขอบคุณหลายๆที่ได้ติดตามได้กดไลค์กดแชร์เนาะกดถูกใจให้พี่น้องก็ ยังไงก็ติดตามผมไปเรื่อยๆนะครับที่สวนลุงประมวลนะครับ ที่บ้านชาติหมู่ที่3ตำบลละเวียงนะครับ ยังไงก็ขอฝาก ให้พี่น้องติดตามเลยเด้อครับเด้อเนาะเพราะว่าตาประมวลก็เฮ็ดไปเรื่อยๆทางใดก็ ทักกันมานะครับ ท้ายนี้ก็ผมก็จะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับ 0807224470 นะครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ